วัตถุประสงค์นะคะ มาตรฐานการทดสอบนี้ครอบคลุมถึงการศึกษาพฤติกรรมและหาคุณสมบัติทางกลของไม้ ภายใต้การรับแรงอัดในแนวตั้งฉากเสี้ยน เพื่อหาค่าที่ต้องการคือ โมดูลัสยืดหยุ่น กำลังยืดหยุ่นณขีดปฏิภาค และกำลังอัดประลัยของไม้ ตลอดจนการศึกษาลักษณะการแตกของไม้เมื่อถึงจุดวิบัติค่ะ สำหรับมาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ใช้มาตรฐาน ASTM D143 Standard Method of Testing Small Clear Specimen of Timber ค่ะ ตัวอย่างสำหรับทดลองนะคะ 1. เครื่องทดสอบ Universal Testing Machine 2. เครื่องชั่งที่มีความละเอียดถึง 0.1 กรัม 3. Vernier Caliper ที่มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 0.05 มิลลิเมตร 4. ตลับเมตรค่ะ 5. เกจวัดการเคลื่อนที่ Dial Gauge ความละเอียดตาม ASTM คือ 0.002 มิลลิเมตรค่ะ 6. เหล็กฉากค่ะ 7. แผ่นเหล็กความกว้าง 2 นิ้ว หรือ 50 มิลลิเมตรค่ะ 8. เตรียมเนื้อไม้ขนาด2คูณ2คูณ6นิ้วค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวอย่างที่จะไว้ทดสอบก่อนนะคะ เมื่อเราตัดไม้ให้ได้ขนาดแล้วนะคะ ให้เราทำการขัดหน้าไม้ทั้งสองด้านให้เรียบนะคะ ด้วยกระดาษทราย แล้วก็ให้ได้ฉากนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ฉากนะคะ วัดให้ได้ฉากตลอดแนวค่ะ แล้วก็2นะคะ วัดขนาดหน้าตัดกว้างหนาและยาวของไม้ค่ะ 3นะคะ ชั่งหามวลโดยใช้เครื่องชั่ง
นำไม้เข้าติดตั้งในเครื่อง UTM ปรับเครื่องเกจวัดการเคลื่อนที่และเครื่อง UTM ให้อยู่ตรงตำแหน่งศูนย์ ให้น้ำหนักหัวกดอย่างช้าๆ เพื่อให้หัวกดเคลื่อนตัวลงด้วยอัตราเร็ว 0.305 มิลลิเมตรต่อนาที ของไม้ตัวอย่างทุกๆ 1,000 นิวตัน ของแรงที่กด บันทึกค่าจนกระทั่งค่ายุบตัวของตัวอย่างมีมากกว่า 2.5 มิลลิเมตร ตัดชิ้นส่วนตรงบริเวณใกล้จุดที่เกิดการวิบัติที่เกิดขึ้นให้ความหนาประมาณ 2.5 เซนติเมตร ตัวอย่างละ 3 ชิ้น นำไปชั่งน้ำหนักก่อนอบ นำไม้ไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง หรือจนกว่าน้ำหนักของไม้จะคงที่ เมื่อครบกำหนดแล้วนำไม้ออกจากตู้ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิลดลง แล้วนำไปชั่งน้ำหนักเพื่อหาค่าความชื้น
สำหรับตัวอย่างการคำนวณของแลบนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างการคำนวณจากไม้ท่อนที่ 1 นะคะ โดยพื้นที่หน้าตัดเราหาได้จากความกว้างของไม้คูณกับความกว้างของแผ่นเหล็กนะคะ จะได้ออกมาเป็น 2,612.595 ค่ะ และการหากำลังยืดหยุ่นณขีดปฏิภาคนะคะ เราก็จะได้จากแรงที่จุด PL นะคะ ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัดค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น 7.03 เมกะปาสคาลค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะกำลังอัดประลัยของไม้ แล้วก็จะใช้แรงอัดที่ค่ายุบตัว 2.5 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัดที่เราหาไว้ตอนแรกนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น 10.03 เมกะปาสคาลค่ะ
จากการทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D143 ด้วยเครื่องทดสอบ UTM บันทึกค่าและมีค่า PL เท่ากับ 18,357 และมีแรงกด Pmax เท่ากับ 6,193 ที่ระยะ 2.5 มิลลิเมตร มีกำลังหน่วยแรงอัดเฉลี่ย เมื่อนำค่าที่ได้ไปเปรียบเทียบกับตารางพรบควบคุมอาคาร วสท สรุปได้ว่าไม้ที่นำมาทำการทดสอบเป็นไม้เนื้อแข็ง